จริงๆแล้วมันมันผิดเพี้ยนเนี่ยเออเราก็ยังงงว่าเอ้าแล้วสุดท้าย สุดท้ายคุณเสียเท่าไหร่ เออสุดท้ายแล้วเอ้าเอ้ามันเสียเยอะขนาดแล้วคุณจะไปโกหกทำไมถูกไหมคุณก็พูดความจริงไปมันก็จบไง เออถ้าคุณพูดความจริงมันจบ ก็ไม่เห็นมีปัญหาเลยคนอื่นเขาเสียน่ะเขาก็บอกตรงๆเลย เห็นไหม เออเขาเสียเท่าไหร่เขาก็พูดตรงๆเขาไม่ได้ปิดบังเนี่ยเขาไม่รู้จะไปปิดบังทำไมใช่ไหมเออเขาก็บอกตรงๆเสียกี่หมื่นกี่แสนเขาก็บอก เพราะว่ายังไงมันก็ยังไงมันก็เป็นไอ้นี่อยู่แล้วมันก็เป็นความจริงอยู่แล้วถูกไหมล่ะ ถ้าเราบอกความจริงเขาก็ไม่มีใครไปถามไม่มีใครไปเสาะหาความจริงหรอกว่าเอ้ยมันเท่านั้นเท่านี้เขาดูจาก จากเรื่องแล้วก็ประเมินเอาว่ามันน่าจะสมเหตุสมผลถ้ามันใกล้เคียงนะครับกับความเสียหายมันก็สมเหตุสมผล อ่าสมเหตุสมผลมันก็จบ ก็ใช่สิก็คือเขาบอกว่าเสียแค่ห้าหมื่น เออแต่ว่า นะมันไม่ใช่แบบนั้นเนี่ย มันเสียกว่าสองแสนอย่างเงี้ย เอฟ ซี มันก็มันก็ต่างกันไหมล่ะ นะห้าหมื่นกับสองแสนมันคนละเรื่องนะ เออก็บอกว่าไปก็จบแล้ว มันหลอก เอฟ ซี หลอกเพื่ออะไรอ่ะ <laughs> ฮะหลอกเพื่ออะไรงงเลยเนี่ยเอาจริงๆนะหลอกเพื่ออะไรอ่ะ เออ หลอกเพื่ออะไร ไม่เข้าใจนะเออหลอกหลอกทำไม เออหลอกแล้วได้อะไร ใช่สรุปแล้วเสียสองแสนนะครับ เอฟ ซี เออแล้วไหนบอกพกตังเป็นล้าน พกตังเป็นล้านโดนไปสองแสนก็ยังเหลือต้องแปดแสนใน เอฟ ซี นะยังไปกินยังไปอะไรสบายชิวๆนะอืมธรรมดาธรรมดาเลย อืม ก็นั่นน่ะสิเขาไม่รู้นะก็มันอันนี้มันถูกกว่าไง พี่นุช อันนี้มันถูกกว่าไง เออที่แบบนี้มันจะถูกกว่าถ้าจะไปซื้อที่มีโฉนดเนี่ยแค่ สามงานหรือเป็นไร่เนี่ยโอ้ก็โดนไปหลายแสนแล้ว เอฟ ซี โดนเยอะมาก อืมถ้าไปซื้อที่แบบนั้นนะ เยอะมาก เออ ผีหลอกผีเลยเหรอ <laughs> เออ ถ้าไปซื้อที่มีโฉนดมันเยอะ มันแพงไงเพราะมีโฉนดมันมันสามารถใจนี่ได้นะครับเออแต่ว่าอันเนี้ยมันถูก แล้วก็ก็ซื้อเยอะๆหลายๆที่เนี่ยซื้อมันมีมีเงินเขาก็ซื้อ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 ไว้ เออแต่ถ้ามันไม่ไม่มีใครเขารู้เรื่องเนี่ยเขาก็ชิวๆไปเลยนะ เอฟ ซี นะชิวๆไปเลย แต่ถามว่ามันยึดครองไม่ได้ไง ที่เนี่ย นะมันก็ยังเป็นของคนเดิมอยู่ อ่าถูกไหม เออเวลาทำอะไรทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะนะเขาก็จะเอาชื่อหลักชื่อเดิมที่เขาเนี่ยคุณไปสามารถจะไปโอนให้ใครก็ไม่ได้ ก็ต้องเป็นชื่อของเจ้าของเดิมอยู่ เพราะเขาเจ้าของเดิมเขาได้รับอนุญาตมาแล้วเขาบอกว่าถ้าจะให้ก็ต้องให้ญาติให้ญาติพี่น้องให้ ญาติที่คานตามกันมาเขาจะให้ได้แค่นั้นคนอื่นไม่เกี่ยว เขาบังคับเลยนะกฎหมายบังคับให้ญาติเท่านั้น เออไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นเขาจะไม่มีคำว่าเปลี่ยนแปลง เออให้ญาติเท่านั้น เขาบอกมาแบบนั้น เพราะฉะนั้นคุณเปลี่ยนมือปุ๊บเนี่ย นะถ้าเขาไม่รู้ก็แล้วไป เออถ้าเขาไม่รู้ไม่มีใครไปฟ้องก็แล้วไป อ่าแต่ว่าคุณก็ได้ทำได้ทำไว้เฉยๆได้ทำเฉยๆแต่ก็ไม่มีสิทธิ์อะไรในตรงนั้นเพราะยังเป็นชื่อเดิมๆอยู่คุณไปเปลี่ยนแปลงชื่อเปลี่ยนก็ไม่ได้ ใช่มันเปลี่ยนมือไม่ได้เพราะว่า ถ้าคุณไปแจ้งเนี่ย คุณเข้าไปในหน่วยงานภาครัฐเนี่ยคุณไปขอแจ้งว่าจะเปลี่ยนคนเปลี่ยนไม่ได้นะถ้าคนนั้นไม่ใช่ญาติเปลี่ยนชื่อไม่ได้เลย ถ้าเป็นญาติเปลี่ยนได้อยู่เป็นญาติที่คานตามกันออกมาเนี่ยเขาจะยอมรับ เออสมมติว่าแม่เนี่ยแม่นี่เสียไปแล้วเป็นชื่อแม่อยู่ใช่ไหมแม่เสียไปแล้วก็เปลี่ยนมาให้เป็นลูก ลูกก็ทำกินต่อไปอันนี้ไม่มีปัญหาเขาระบุเอาไว้ชัดเจนอยู่แล้วถ้าเป็นคนอื่นเข้าไป ผิดเลย ถ้าอย่างนั้นถ้ามันทำได้ เอฟ ซี นายทุนมันก็เอาไปกินหมดแล้ว เอาจริงๆนายทุนมันก็เอามาเอามาแฮบเอาไปนะชาวบ้านปัจจุบันชาวบ้านนี้ไม่เหลือเลยมีแต่ของนายทุนทั้งนั้นเลยแอดกล้าพูด เขาเสนอราคาดีๆๆเนี่ยชาวบ้านขายทิ้งหมดแหละ บอกตรงเลยชาวบ้านพร้อมจะขายทุกวันเลยเอาบอกตรงถ้ามันเปลี่ยนเป็นสินทรัพย์ได้เนี่ยชาวบ้านทำหมดแล้วเพราะอะไรเขาไม่มีตังค์ทุกวันมีแต่หนี้ ตังค์ไม่มีเลยมีแต่หนี้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเขาต้องการเปลี่ยนเลยเปลี่ยนสภาพเลย เออถ้ามันขายได้จะถูกต้องตามกฎหมายเขาจัดการไปนานแล้ว ชาวบ้านจะไม่มีอยู่แถวเนี้ยมีแต่นายทุนทั้งนั้น อ่าจริงๆ แอดกล้าพูดเลยนะเพราะว่าแถวเนี้ย location มันสวยไง เดี๋ยวเขาก็มารีสอร์ทนะพูดง่ายรีสอร์ทนี่เกิดขึ้นปุ๊บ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 เลย รีสอร์ทไม่เกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะมันทำไม่ได้ไง โอ้ถ้าทำได้แอดพูดได้เลยว่ารีสอร์ทเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยตรงเนี้ยแอดกล้าพูดเลยเพราะมันวิวมันสวยแอดยังแค่ขับรถผ่านเรายังรู้เลยโอ้โหมันสวยถามโอ๊ตเชียงใหม่ได้ว่ามันสวยไหมแถวเนี้ย เออโอ๊ตมาอยู่ที่นี่แอดโอ๊ตรู้ดี ว่ามันสวยไหมขับรถผ่านนี่มันสวยไหม เออ ถูกต้องสิมันก็เหมือนฟอกเงินอะแต่ว่าจะเปิดเผยไม่ได้ไง เปิดเผยไม่ได้ ถ้าเปิดเผยนี่ เขารู้นี่ก็ยึดเลยยึดคืนเลยเนี่ยตอนนี้ก็คือโดนโดนก็คือต้องยึดแน่ๆยึดคืนแน่นอน มันก็มีแค่นั้น บอกได้เลยนะครับเออ ใช่สวยบรรยากาศดีเออสวย มันเพราะว่ามันอยู่ในหุบเขาไงมองไปทางนี้ก็เขาเวลาเวลาฝนตกใหม่ๆใช่ไหมมันก็จะหมอกหมอกมันจะคุมเขาหมดเลยขาวโพลนทั้งเขาอ่ะ เออหมอกจะคุมหมดเลยมันก็จะดูสวยงามมองไปก็จะเป็นทุ่งนาถูกไหมล่ะอู้สวยงามมากบอกได้เลยว่าสวย เออยามหน้าหนาวหรือยามอะไรเนี่ยมันวิวทิวทัศน์มัน location มันดี ดีกว่าจำปาดงแอดกล้าพูดการันตีได้เลยว่าดีกว่าจำปาดงดีกว่าองค์ปู่ไปไปอยู่ตรงนู้น เพราะตรงนู้นอ่ะเต็มที่ก็มีแต่สวนยางถูกไหมสวนยางกับป่ามันก็มีแค่นั้นเอง มองไปไหนก็ไม่มีไม่มีภูเขาเลยแต่ที่นี่ภูเขาล้อมรอบหมด เออ แล้วว่าที่นี่มันก็ใกล้แหล่ง ใกล้แหล่งธรรมชาตินะใกล้แหล่งต้นน้ำลำธารนะเอาพูดง่ายๆใกล้แหล่ง อ่า อุทยาน ภูผายนเนี่ยก็ใกล้กัน ไม่กี่กิโลเอง เห็นไหม มันทุกอย่างมันได้หมดเนี่ย เออมันต่างกันเยอะกับตรงนู้นอ่ะตรงนี้มันมีโอกาสที่มันดูวิวทิวทัศน์มันสวยถ้าขายได้ใช่ไหม รับรองอ่ะพูดง่ายๆเออ ใช่ เอาพูดง่ายๆนะ เอฟ ซี นะ อ่าแถวติด ชายเขาเนี่ยจะเป็นรีสอร์ทขึ้นทั้งนั้นเลยแล้วมันจะดูดีมากเลยรีสอร์ทติดกับภูเขาเนี่ยโอ้โหมันเข้าเลยมันใช่เลย เอาจริงๆเออ เพราะเราดูแล้วมันใช่เลย location มันถูกต้องเลยแนวนี้เลยเพราะว่าแถวเขายงเขาใหญ่ก็จะติดภูแบบเนี้ย อ่า ใช่คุณทาสานะครับ ก็โกหก แต่เรื่องโกหก <laughs> ก็นั่นน่ะสิ พอเราจับโป๊ะได้เนี่ยก็ดิ้น <laughs> จับโป๊ะได้ทำไงอ่ะดิ้นดิจับโป๊ะไปอ่ะ เออ นะ เออก็ไม่เข้าใจไปพูดบิดเบือนทำไม ก็บอกตรงๆไปก็ไม่เห็นแอดว่าไม่เห็นเป็นไรเลย โดนเท่านู้นเท่านี้ก็ว่ากันไปตามตรงๆไปก็ไม่มีใครจะมาถามหรอกถ้ามันเป็นความจริงถูกไหม ก็ไม่มีใครมาตอบแทนด้วยเพราะว่ามันเป็นความจริงคุณพูดความจริงไปแล้วมันก็จบเลย แต่นี่คุณไม่ได้พูดความจริงเนี่ยเขาก็เขาก็สงสัยเอ๊ะทำไมมันใช่หรือเปล่า แล้วคนที่เขารู้เนี่ยนะครับคนที่เขารู้ก็คือเจ้าของเรื่องไง เจ้าของเรื่องนี้ เขาก็ต้องรู้สิเท่าไหร่ยังไงเขารู้อยู่แล้ว ยิ่งเขาทำงานตรงนี้มาโดยเฉพาะเนี่ยเขายิ่งรู้ดีแล้วว่ามันประมาณเท่าไหร่ประเมินได้เลย และยิ่งคุณมาทำอย่างเงี้ยโอ้โหแม่เสียหน้าเลย ความน่าเชื่อถือเนี่ยมันไม่มี จะไปหลอกถึงไหน เออถามหน่อยจะหลอกถึงไหน คือ งานนี้ก็พลาดอ่ะสามงะไอ้ ไอ้สามเหลี่ยมทองคำก็ยังก็ยังผิดอ่ะ ก็ยังโดนอ่ะ <coughs> ใช่ไหม ก็ยังโดนอ่ะสามเหลี่ยมทองคำ แล้วตามภาษาอะไร <coughs> กับที่ เออห้าไร่ใกล้เขาเหลียงซาน อืม ใช่ไหม คุณจะคุณจะพูดคุณจะบิดยังไงบิดได้ในโซเชียล เอฟ ซี บิดได้นะในโซเชียลอ่ะเออพูดพูดยังไงก็ได้เพราะว่า เป็นในช่องของคุณเนี่ยคุณก็พูดไปได้ ว่า เอ้ยทำอย่างนี้ทำอย่างนี้มันผิดก็ผิดนิดเดียวเออนะทำอย่างงู้นอย่างนี้ก็ผิดนิดเดียว เออคุณก็พูดได้ทั้งนั้นแหละจะผิดมากผิดน้อยคุณก็พูดไป แต่สรุปแล้วนะครับสรุปแล้วเวลาขึ้นเข้าสู่กระบวนการ ข้างบนต่างหากที่เขาจะตัดสินว่าผิดมากน้อยแค่ไหน แต่บอกว่าไม่ผิดเลยเนี่ยอย่าคิดเลยว่ามันจะเป็นอย่างนั้น <laughs> เออมันเป็นไปไม่ได้ ซึ่งเขาก็ทำมาถ้ามันไม่ผิดเลยเนี่ยเขาก็จะไม่เอาขึ้นสู่กระบวนการแน่นอน เขาไม่เอาเข้าไปหรอก มันเสียเวลา แล้วมันก็จะกลายเป็นมาตรฐานด้วยอ่ะ ถ้าไม่ไม่ผิดมันจะกลายเป็นมาตรฐานคุณพยายามจะชี้นำให้สังคมเขาเห็น คุณชี้นำไปในทางที่ผิดนะแอดพูดได้เลยอ่ะ ใครก็แล้วแต่ เอฟ ซี ที่ไหนก็แล้วแต่ที่คุณทำแบบนี้เออคุณกำลังทำหรือทำแล้วเนี่ย คุณคิดว่า เขาชี้นำไปในทางที่ถูกอ่ะคุณลองทำดูสิผิดทั้งนั้น โดนเหมือนกันด้วย อืม เขาพูดเพื่ออะไร แอดไม่แน่ใจนะพูดหลอก เอฟ ซี ไง ดูเหมือนจะเอ่อเคลมผลงานตัวเองไง ว่าตัวเองทำจาก จากเสียเยอะๆเนี่ยจากอ่าความเสียหายเยอะๆเนี่ยทำให้ทำให้เสียไอ้ตรงเนี้ยนิดเดียว <laughs> อ่ะมันก็เหมือนเหมือนกับเอ้ยโอ้โหผิดขนาดนี้ยังโดนแค่นี้เองเนาะโดนเล็กๆแค่นี้เองเนาะเออมันเหมือนเหมือนมีเป็นเป็นผลงานอ่ะมันเป็นผลงานเล็กๆเป็นผลงานของเขาอ่ะ ว่าเออขนาด คดีใหญ่ขนาดนี้ยังเสีย เออแค่นี้เอง เห็นไหม เออ ก็เคลมผลงานตัวเอง แต่สรุปแล้วมันไม่ได้ ซึ่งคนเขาอยู่ข้างในเขาย่อมรู้ดีถูกไหมนะ เขาเห็นว่ามันไม่เป็นธรรมแล้วมั้งเห็นว่ามันไม่ตรงไม่ถูกต้องก็เลยเอามาพูดว่านี่ไง เออมันไม่ใช่คุณพูดมามันทำไมมันบิดเบือน เออทำไมไม่พูดตรงๆถ้าพูดตรงมันก็จบถูกไหม คุณจะไปเอาอะไรมาอ้างอ่ะ น่าเห็นไหมมันชัดเจนไหม เอฟ ซี เหรอเห็นพูดไปหัวเราะไปเห็นไหม เออเขาเขามีตังค์เยอะนะ เอฟ ซี นะไม่ต้องพูดถึงหรอก เสียเท่าไหร่เขาก็ไม่ว่าหรอกเขามีมีเงินให้อยู่แล้ว นะ เออ มีเงินให้ เดี๋ยวต่อไปก็ เดี๋ยวก็จะคำนวณมาให้เองว่าค่าปรับนะ แต่ว่าขึ้นให้เข้าสู่กระบวนการก่อน เออ เดี๋ยวก็จะคำนวณมาให้ว่าเท่าไหร่ยังไง มันเสียอยู่แล้วล่ะ แต่มันจะมากน้อย เราก็คอยดูต่อไปว่ามันจะมากน้อยเท่าไหร่แค่นั้นเอง เออ ออกมาบิดก็ไม่เกี่ยวหรอก เออ ออกมาบิดก็ไม่เกี่ยว เพราะยังไง เอ่อ ยังไง ระบบเขาก็รู้อยู่ดี เพราะว่าเขาเป็นผู้ร้อง ระบบเขาต้อง ต้องรู้อยู่ดี ถ้าคุณพูดผิดเนี่ย ระบบเขาก็จะออกมาพูดเองว่ามันประมาณเท่านู้นเท่านี้ เออ แต่เอาจริงๆนะ ถ้าคุณบอกตรงๆเนี่ย ระบบเขาคงไม่ออกมาพูดหรอก อ่า ถ้าบอกตรงๆ เขาคงไม่ออกมาโต้แย้งใดๆทั้งสิ้นหรอก นี่คุณออกมาบิดไง เออ ออกมาบิดเบือนความเป็นจริงไง เขาก็เลยออกมาพูดว่า เอ้ย มันไม่ใช่นี่ อ่า มันก็เลยกลับกลายเป็นว่า อ้าว แล้วพูดไปทำไม ทำเพื่ออะไร เขาก็สงสัยกันตรงนี้ อ๋อ ทำเพื่อเคลมผลงานตัวเองหรือเปล่า ว่าผิดมากๆเลย ฉันทำให้ได้ขนาดนี้นะ โอ้ นะ อ่า ทุกคนก็ โอ้ เขามีฝีมือเว้ย <laughs> เออ ที่ผ่านมาก็มีฝีมือทั้งนั้นเว้ย อะไรอย่างเงี้ย ฝีมือเยอะ เออ ที่ผ่านมาก็ฝีมือทั้งนั้น นี่แหละ เอฟ ซี มัน มันเป็นลักษณะนี้นะครับ อืม เราก็ต้องดูด้วย เออ ดูด้วยว่าสรุปแล้วเนี่ย อ่า ที่เขาพูดมาเนี่ยนะครับ มัน มันเป็นความจริงหรือเปล่า ขนาด ขนาดเอาเงินเป็นล้านไปเนี่ย แอดก็ยังไม่เชื่อเลย ว่าเขาจะมีเงินเป็นล้านไปอะนะ <laughs> พกเงินเป็นล้าน แอดไม่ค่อยเชื่อ ก็อาจจะพูดไปอย่างนั้นแหละ อ่า ถูกไหม คือข้อมูลน่ะ เขาใช้เป็น น่าจะเขาใช้เป็นโฉนดนะ เออ เขาใช้เป็นโฉนดไปประกันน่ะ โฉนดมันก็เทียบเคียงได้ แล้วก็ เออ โฉนดประเมินแค่นี้ถูกไหม อ่า แล้วก็ อ่า เท่าไหร่ยังไง ถ้ามันเกินกว่าตรงนั้นเนี่ย มันก็ไม่เป็นไร เอ่อ โฉนดก็ อ่า เอาคาไว้อย่างนั้นแหละ จนกว่า จนกว่าคดีนี้จะจบก็คุณก็จะดึงโฉนดกลับมาได้ ถ้าตราบใดคดียังคาอยู่ คุณก็เอาไปค้ำประกันไว้อย่างนั้น อ่า ใช่ ออกมาท้าทายหรอ มันท้าทายไม่ได้สิ อย่าลืมว่า อย่าลืมว่าระบบเนี่ยเขาดูทุกช่องนะ เอฟ ซี แอดพูดได้เลยว่าระบบดูทุกช่อง ก็ดูทุกช่องแหละ เออ เรา เราต้องนำเสนอในความภาพ ภาพของความเป็นจริงเท่านั้นเนี่ย นำเสนอตรงไปแบบให้ตรงๆก็คือชี้นำสังคมแนวทางที่ถูก อย่าไปพูดแบบนั้น ไอ้พวกนั้นมันชี้นำ อ่า ชี้นำสังคมผิดทั้งนั้นเลย